สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร ในคราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยเกี่ยวกับความเสี่ยงและการบริหารความเสี่ยง ซึ่งแน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้พอร์ตของคุณนั้นเนี่ยรอดพ้นในยามวิกฤตนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวหลังจบคลิปนี้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ จะมาแบ่งปันกันนั่นก็คือ สาม mindset สำคัญนะครับ เพื่อความสำเร็จในการลงทุน เป็นเรื่องธรรมดานะ ที่เราลงทุนแล้ว เราก็ย่อมต้องการผลตอบแทนที่เป็นกำไรจริงไหมครับ แต่ว่าแหมในตลาดหุ้นเนี่ยแหมมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ ซึ่งส่วนหนึ่งที่จะทำให้ได้กำไรหรือขาดทุนนั้นเนี่ยมันก็คือ mindset ที่ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามี mindset ที่ผิดโอกาสที่เราจะขาดทุนหรือประสบความล้มเหลวในการลงทุนนั้นเนี่ยมันก็มีสูงมากๆเลยทีเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า สาม mindset ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการลงทุนนั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการขาดทุนนั้นเป็นเรื่องธรรมดา และเราจะต้องประสบพบเจออย่างแน่นอน แม้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะขัดแย้งกับความรู้สึกมันอาจจะขัดแย้งกับเป้าหมายในการลงทุนของเรา เพราะว่าเราลงทุนเราก็อยากจะได้กำไร มาพูดแบบนี้เนี่ยแหมมันไม่น่าฟังกันเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ สิ่งนี้เนี่ยก็จะต้องเกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะ แม้ว่าจะเก่งเป็นนักลงทุนระดับโลกนะ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยแหมเขาก็ต้องประสบความขาดทุนด้วยเช่นกันนะครับแล้วภาษาอะไรกับนักลงทุนตัวเล็กๆอย่างพวกเราจริงไหมครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยมันจึงไม่เป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยเราจะขาดทุนจริงไหม แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือนักลงทุนระดับโลกนะครับ เมื่อเขาลงทุนผิดทาง เขามีวิธีการยอมรับและแก้ไขในสิ่งที่เขาพบเจอ เขารู้จักตัดขาดทุน เขารู้จากการถอย ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแหมไม่ยอมที่จะขาดทุนนะ ส่วนใหญ่จะยอมถือเพื่อหวังว่าราคานั้นเนี่ยจะกลับขึ้นไปที่ราคาที่เราได้ซื้อมา แน่นอนครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินทุนก็จะหายหด และต้องเจ็บช้ำประสบความล้มเหลวกันไป ซึ่งถ้าเรารู้แบบนี้แล้ว เมื่อเราขาดทุน เราก็สามารถตัดขาดทุนได้ตามแผนที่เราวางไว้ เนื่องจากเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงไหมครับเพื่อรักษาเงินทุน และในครั้งต่อไปเนี่ยเมื่อเราลงทุนนะครับ ถูกจังหวะถูกตัวแล้วเนี่ยเราจะได้รับผลกำไรและประสบความสำเร็จในระยะยาว ข้อที่สองนะครับ การรวยเพียงชั่วข้ามคืน ภาพจำของนักลงทุนหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยเพราะว่าตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันทำให้คนร่ำรวยอย่างมหาศาลนะครับ และหลายๆคนที่มองเห็นตลาดหุ้นในต่างประเทศนั้นเนี่ยแหมก็จะมีความเข้าใจว่าเรานั้นเนี่ยสามารถรวยได้ในช่วงเวลาอันสั้นนะครับ หุ้นที่เราซื้อเนี่ยแหมมันจะขึ้นมาเป็นโห ห้าเด้ง สิบ เด้งเลยในช่วงเวลาแบบว่าวัน สอง วันหรือเดือน สอง เดือนนะครับทำให้เราเนี่ยเป็นเศรษฐีเงินล้านพันล้านได้ภายในสิ้นปีซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้พฤติกรรมการซื้อขายหุ้นของเรานั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยจะซื้อขายหุ้นบ่อยครั้งนะและเลือกหุ้นที่เป็นหุ้นข่าวนะครับที่แบบว่าวิ่งร้อนแรงซะจริงๆนะเพราะหวังว่าหุ้นนั้นเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่รวดเร็วนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าหุ้นที่ร้อนแรงหุ้นที่เป็นข่าวส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในช่วงปลายของขาขึ้นแล้วนะครับแน่นอนครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเจ็บกันไปนะเราลองดูผลตอบแทนของนักลงทุนระดับโลกดูไหมครับว่าเขาได้ผลตอบแทนเนี่ยโดยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยปีละเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ละกันนะครับเขาได้รับผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะครับเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบดอกเบี้ยทบต้นแต่ว่าระยะเวลาของเขาเนี่ยโหยาวนานเนี่ยติดกันถึงหกสิบปีกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับว่าผลตอบแทนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเป็นเศรษฐีระดับโลกได้แต่มันต้องอาศัยระยะเวลาครับเราต้องให้ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยทำงานนะครับควบคู่กับผลตอบแทนไปด้วยการลงทุนที่ดีเนี่ยควรมีผลตอบแทนที่เหมาะสมนะครับซึ่งเราควรวางแผนผลตอบแทนให้มันเหมาะสมกับความเป็นจริงเพื่อการลงทุนของเรานั้นเนี่ยจะได้มีความมั่นคงแข็งแกร่งในระยะยาว และข้อสุดท้ายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกนะครับที่มันแน่นอนนะในตลาดหุ้นก็เช่นกันนะคิดว่าจะขึ้นนะอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไปนะครับคิดว่าราคามันต่ำมากแล้วนะมันไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะต่ำกว่านี้ได้อีกนะจนในที่สุดเนี่ยโหเอาออกจากตลาดไปเลยก็มีนะครับการใช้เครื่องมือทางการเงินต่างๆนะครับมันก็เป็นเพียงแค่สถิตินะครับซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดแบบนี้แล้วเนี่ยจะต้องขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับหรือการอ่านงบการเงินเนี่ยว่าหุ้นบริษัทนี้เนี่ยโหมันถูกมากแล้วนะราคาของมันเนี่ยแหมไม่ต่ำไปกว่านี้หรอกนะครับแต่ที่ไหนได้สุดท้ายแล้วเนี่ยกลับต่ำจนชนิดที่ว่าเราขายทิ้งแทบไม่ทันจริงไหมครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยแหมมันเป็นไปได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหุ้นเนี่ยมันมักจะไปตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคิดเรารู้สึก เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรที่จะรู้และเข้าใจนั่นก็คือไม่ว่าจะวิเคราะห์ทางงบการเงินดีแค่ไหนหรือกราฟจะสวยงดงามเพียงใดนะมันก็มีโอกาสเช่นกันนะครับที่ราคามันจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้เพราะมันไม่มีสิ่งไหนที่แน่นอนในตลาดหุ้นเราควรวางแผนในสิ่งที่ไม่คาดคิดไว้เสมอเพื่อการลงทุนที่ปลอดภัยในอนาคตและนี่นะครับก็เป็นสาม mindset สำคัญที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในการลงทุนทุกคนนะครับให้มีความเข้าใจในการลงทุนและมีความสำเร็จในอนาคตแบบยั่งยืนนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณไม่มากก็น้อยนะหากใครมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกล่าวเล่าเรื่องนะเพราะว่าสิ่งที่คุณแชร์ให้กันนั้นเนี่ยมันอาจช่วยให้หลายๆคนนะครับรอดพ้นจากความเจ็บปวดในการลงทุนที่เขาประสบอยู่ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนได้พบอิสรภาพทางด้านการเงินและได้แบ่งปันความสุขให้กับผู้คนรอบข้างต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ